ยายพามาเบิ่งดอกไม้เด้อเพื่อนๆ ดอกไม้มันเหี่ยวแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ อันนี้ดอกไม้อันนี้แหม เวลามันนั่นแหม มันสิเป็นจั่งซี้ เวลาลมพัดมา โดนจมูกนี่แสบเลยเด้อนี่ แหม ทั้งมีพิษทั้งงามเนาะ ดอกไม้ งามก็ทั้งมีพิษนำ เนี่ยมันเหี่ยว ดอกไม้กำลังเริ่มเหี่ยวแล้วเด้อเพื่อนๆ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆจ๋า เห็นบ่ ดอกไม้ทุกชนิดมันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็นบ่งามแหมเพื่อนๆ เนี่ย เขาสิสุกแล้วเขาสิเป็นจั่งซี้ เบิ่งแหน่เพื่อนๆ เนี่ย เข้าจมูกคนนี่ จามเลยเด้เพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย พุ้นน่ะ เต็มไปเลยพุ้นน่ะ เต็มหมดไปเลยเด้เพื่อนๆ น่ะ ถ้าเข้าจมูกคนมันสิจามเลยเด้ ดอกไม้ชนิดนี้ จามเลยจ้ะ เนี่ย พอเขาเหี่ยวเขาแห้งก็สิเป็นจั่งซี้ ก็คือคนเนาะ ตอนเป็นวัยรุ่นก็งามเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนเป็นวัยรุ่นก็งาม ตอนเฒ่าไปก็คือว่าล่ะเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเหี่ยวมีย่นเนาะ อันนี้เขากำลังเริ่มเหี่ยวเริ่มย่นแล้วจ้ะ เพราะว่าทุกอย่างก็คือกันหมดเนาะเพื่อนๆ เนาะ คือกันหมดจ้ะ เบิ่งแต่ดอกอันนี้ชนิดนี้เนาะ เนี่ย ตอนนี้เขางามเลยเพื่อนๆ งามงาม เห็นบ่ เขากำลังสิเริ่มหดหอย นี่จ้ะ เขาเริ่มไปตามอันนี้เขาแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ อ๋อ ไปหมดแล้ว ปูน ต้นน้อยๆ สูงๆ ก็มีเด้เพื่อนๆ ไปแล้ว เนี่ย เห็นบ่เพื่อนๆ อ๋อ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ก็มีจ้ะ มันต้นน้อย มันต้นน้อย มันก็ตามประสาต้นน้อยเด้อ ยายสิพาเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ ต้นน้อยมันก็ เห็นบ่ มันสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ต้นน้อยมันก็มีตามต้นน้อย เต็มไปหมดคือกันจ้ะเพื่อนๆ กำลังสิสุกจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ บลูเบอร์รี่ป่า หลายเติบอยู่เพื่อนๆ ต้นไม้มันเหี่ยวเนาะมันก็เต็มไปคือว่านั่นแหละเห็นไหม เต็มเต็ม เต็มเลย ดอกน้อยๆ เห็นปะ เพื่อน เห็นปะ เนี่ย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  ต้นเนี่ยก็มีเห็นปะ เนี่ย เห็นปะเพื่อนๆ กำลังเย็นๆ ต้นบลูเบอร์รี่ เห็นปะเพื่อนๆ พูน เออ เออ ของขาของหยังก่อยเพิ่น เออ โอ้เต็มขาข่อยเลย อหย่างเขาอะ ดอกมันบานแห้งๆเพื่อนๆมาเบิ่งเรื่องมาเบิ่งซอยยายแอดเด้อเพิ่น ดอกไม้ป่า เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย ตก ตกเด้อประเทศ พุ่นน่ะ มันก็สิเป็นลักษณะนี่ล่ะเพื่อนๆ ก็ตีกอล์ฟจ้ะ มันก็ตีกอล์ฟจ้ะ นี่เห็นบ่ ดอกไม้อันนี้ไหม มันก็บ่มีสักคนเด้อ อันนี้มันเฒ่าแล้วเพื่อนๆ นี่ช่วงนี้มันบ่เฒ่า เห็นบ่ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ ดอกไม้เวลามันเหี่ยวยายพามาเบิ่งดอกไม้เวลามันเหี่ยว อีกเดือนหนึ่ง สิ้นเดือนนี้ก็สิบ่มีดอกไม้เบิ่งแล้วล่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ สิ้นเดือนนี้ก็หมดละดอกไม้ เห็นบ่ ดอกไม้ ต้นนี้ ต้นอันนี้หลายๆเพื่อนๆเรือยายสิมามันก็ตีกอล์ฟนี่ ยายมาให้มาเบิ่งต้นอีหยังนี่แหม ต้นอันนี้งามงามเพื่อนๆแล้วเบิ่งต้นนี้แหม งามคัก อันนี้สนามกอล์ฟเด้อเพื่อนๆยาวไปพุ่นเพื่อนๆสนามกอล์ฟจ้ะ เขาเฮ็ดแปลนเป็นยอมๆยอมๆจ้ะสนามกอล์ฟจ้ะ สนามกอล์ฟเด้อจ้ะอันนี้ เบิ่งนกมันแล่น นี่ยายพามาย่างสนามกอล์ฟเด้อจ้ะเพื่อนๆ เย็นๆ สนามกอล์ฟจ้ะ เบิ่งนกมันมานั่ง <laughs> สนามเขาตีกอล์ฟแม่เพื่อน แม่ เห็นปะ ยายพามาเบิ่งสนามกอล์ฟเด้อเพื่อนๆจ๋า เขาตีกอล์ฟจ้ะ นกมันนั่งเหงา <laughs> พุ่นน่ะ ก็สิมีหม่องฮกบ่ฮกนะ สนามกอล์ฟก็จะเฮ็ดแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ แบบว่าฮกแน่ เต้นแน่จั่งซี้นะ ก็เลยมาย่าง อยู่สภาพนี้เลยจ้ะ สนามกอล์ฟจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้หม่องเป็นแปลนเห็นปะ ยายพามาถ่ายรูปนกนี่ เห็นปะ หม่องงามๆที่หม่องเขามาตีหม่องชนะแล้วเขาสิมาเอามาแบบหม่องนี้ นี่ เนี่ยเพื่อนๆ ดอกหญ้าจ้ะ นี่รถก็แย่รถก็แล่นมาดิ มองไง พุ่นจ้ะ หม่องเขาจอดรถเล่นกอล์ฟจ้ะ สนามกอล์ฟ มาออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ มาเบิ่งสนามกอล์ฟจ้ะ พุ่น ยาวไปพุ่นจ้ะ ขึ้นลงขึ้นลงเนาะสนามกอล์ฟ อ้าวแล้วยายแอดสิออกไปทางใดบัดทีนี้ เขาเฮ็ดฮั้วกั้นยายแอด เนี่ย เนี่ยเบิ่งเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยงามงามจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย งามคักเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย เนี่ย ดอกไม้ เขากั้นฮั้วจ้ะหม่องนี้ บ่ให้ยายออกไปเลยพู้นออกไปทางพู้น กั้นฮั้วจ้ะ แอดต้องหาวิธีออกไปละ ดอกไม้งามเนาะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้ะ